สนับสนุนเกมแท้เกม Steam โดยตัวผมเอง ก็ซื้อเองเล่นเองจ่ายเองสบายใจเอง เอาละอย่าลืมล่ะหันมาเล่นเกมแท้เยอะๆนะครับ
Come and get it.
โอเคนะครับ หลังจากที่ผมไปซุ่มซ้อมกับเกม Counter-Strike Global Offensive นะครับ คราวนี้เรามาดูกันว่าฝีมือของเรามันจะดีแค่ไหน หลังจากที่ไปซุ่มซ้อมกันมา ผมบอกเลยว่าฝีมือของเรามันต้องดีขึ้นอย่างแน่นอน <laughs> ว่าไงครับ
Kill you, my friend.
เออมันโกงครับสองต่อหนึ่งก็ปรุเอ้ยเดี๋ยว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 นั่นแน่ ดีสวัสดีเพื่อน
That's my kill. What the fuck?
อะไรครับ
L S D.
อู้นั่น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  โดนกลยิงจากระยะไกล อันนั้นแน่อันนั้นแน่ ผมรอปืนออกก่อนนะเฮ้ยจ้ะเฮ้ยนั่นนะเออเฮ้ยโดนลูกซองยิงครับ โอ้ยยังไม่ทันได้เปลี่ยนปืนแล้ว โอ้โหอะไรอะไรโอ้โห ดูเดือดมาก ผลจากการฝึกมา มันได้เท่าไหน ไหนเพื่อนเราขอมั่ง ขอบคุณ อ่าแล้วนี่ก็คือเกม Counter-Strike Global Offensive นะครับหรือ CS:GO CS:GO อะไรก็ได้แล้วแต่จะเรียก แล้วใครมันมายิงหัวผม
Are you Dutch?
อะไรฮะไก่ มีปัญหาเราเพื่อน
Lol. Not talking to you, shut the fuck up.
เอาละทางทางไหนเนี่ยโอ้ยโอ้ยอันนั้นแน่อันนั้นแน่ โดนปืนสั้นยิงสไนแพ้ปืนสั้นครับ ของอย่างนี้มันก็รู้ๆกันอยู่ นั่นคือเพื่อนของเรา นั่นคือโจรผู้ชั่วร้าย ทำไมผมโดนปืนสั้นยิงตายตลอด อ้านั่นไม่ใช่อ้าวอยู่ข้างหลังก็ไม่บอก ปัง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  เฮ้ย รู้สึกเหนื่อย อันนั้นแน่ เสียงดังนั่นโอ้โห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 ตู้หูกันเลยทำไมโดนปืนสั้นยิงตายตลอด มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น อ่ายังขอปืน นี่ครับ โอ้โหนั่น น่าเก็บหนึ่งครับเก็บหนึ่ง อ๋อ รอเก็บ อืม กระสุนเลยเอ่อสิบเจ็ดนัดก็ก็เป็นอะไรที่ยังพออยู่ อันนั้นแน่ อันแน่เออ ฮ้าว ไม่ระเบิดไหมอ๋อโหมดนี้มันเดดเดดแมท เอาแล้วปิงเริ่มมา เหมือนความซวยจะมาเยือน อืม หวัดดีไก่ กระตากกระตาก โอ้ ผมรู้แล้วมันอยู่ไม่ได้ครับถ้าเกิดเราไม่ใช้สไนนะฮะ Nice shot. มันต้องต้องมีใครเกิดอยู่ตรงแถวแถวนี้ นี่ไง เจอทำเลเหมาะๆแล้ว ไม่มีใครมองเห็นเราหรอก โอ้โหนั่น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  รอครับ ช่วงเพรานี้ ไม่รอแล้ว เฮ้ยจะ ปืนสั้นมีไว้ทำอะไร ปังปังปังโอ้ เอาละนะครับ จังหวะนี้นะครับโอ้โหโอ้โห อยู่กันขนาดนี้ โอ้โหตู้หูกันเลยทีเดียว อืม ยามี อ่า มีปลดล็อกความสำเร็จอะไรด้วย เอาลืมแล้วแย่แล้วเรา ปืนเราก็ไม่มี เอาสู้ก็สู้ปืนปืนสั้น อ่านั่นเป็นเพื่อนของเรา นี่ก็เป็นรถที่ติดไฟได้อ๋อรู้สึกอุ่นสบาย โอ้ดี วันนี้เราจะมาโชว์เทพ อือหือดีมาก ไม่มีใครแย่งที่โรไปจากเราได้ อ๋อ เอาเรา เอาเรา นี่ก็แม่นกันจังเลย ผมจริงๆเถอะเป็นนักกีฬายิงปืนกันหรือไง อันนั้นแน่ <laughs> อันอาผูกตัวเองอีก โอ้โห มันมันมันอย่างนี้มันอยู่ไม่ได้ครับคนเรามันต้องมีฝีมือกันมั่ง อืมดีมาก โดนรุมอีก ดีมากเพื่อน เออ เล่นสไนป์ก็ไม่บอก เออ ตอนนี้นะครับอือหือ อันดับถือว่าใช้ได้กันเลยทีเดียว ไม่มีคำบรรยายใดๆทั้งสิ้น ไม่มีคำบรรยาย ที่จะใช้ อธิบาย ไม่รู้จะร้องเพลงทำไมยิงไม่โดน อะไรเพื่อน จะไปไหนผมไปด้วย ว่าไงนะ ให้ผมนำเหรอ อ๋อนี่ไงเอาไก่เอาคน ถ้าเกิดเกิดตรงนี้นะครับ เห็นตรงนู้นไหมครับ ตรงนั้นโจรนั่นคือโจรนั่นคือโจรเรายิงหมดแม็กเลยเลยเราอย่าไปเสียดายลูกกระสุนอื้อหืออื้อหือ อื้อหือเป็นไงครับ สุดยอดเลยครับ ผมนี่ฝีมือระดับสุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่าบวก